ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มด้วยการลง primer ที่ใบหน้านะคะ ยี่ห้อ Collection นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงรองพื้นนะคะ ด้วย DD Cream Beauty Lust นะคะ ตัวนี้ที่ใช้ประจำทุกๆวันนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มๆก่อน แล้วค่อยมากดทับบริเวณใบหน้านะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้คอนซีลเลอร์กลบริ้วรอยสิวนะคะ ที่มีอยู่ บริเวณ 2-3 จุดตรงนี้นะคะ ด้วยเลฟลอนตัว ขั้นต่อไปเป็นการปิดแพนด้านะคะ แล้วก็ไฮไลท์บริเวณใบหน้าด้วยคอนซีลเลอร์ของ Collection ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลง bronzer แบบครีมบริเวณกรอบหน้านะคะ ใช้ยี่ห้อ W7 นะคะ ตัวนี้จะเป็นออกเนื้อครีมนะคะ ช่วยให้กรอบหน้าเราชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูเรียวเล็กนะคะ เวลาถ่ายภาพนะคะ ต่อไปเป็นการลงแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นที่เลือกใช้คือศรีจันทร์ตัวนี้ตัวเดิมเลยนะคะ ต่อไปเพื่อให้หน้าคงทนทั้งวันและก็ควบคุมความมันนะคะ ก็จะตบท้ายด้วยแป้งผสมรองพื้นแบบบางๆนะคะ จะเป็นยี่ห้อบาบาร่านะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 01 นะ เฮ้ มาถึงขั้นตอนการแต่งตากันนะคะ ก็แต่งให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะว่าเป็นประมาณนี้นะ จะเป็นแบบชมพูน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีประกายวิ้งวิ้งนะคะ เหมาะสำหรับงานกลางคืนนะคะ ขนตาก็ดูฟูฟูฟุ้งฟุ้งนะคะ แล้วก็คอนแทคเลนส์ของแอปจะเป็นยี่ห้อ Dream Color นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่แน่ใจจะเป็นสีเทานะคะ เทาออกฟ้าๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็มาเริ่มที่คิ้วก่อน ก่อนที่จะแต่งตาทุกครั้งจะต้องใช้แป้งลงใต้ตาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าฝุ่นจากอายแชโดว์มันหล่นลงมา เราสามารถปัดออกได้แบบง่ายๆนะคะ มันจะได้ไม่เปรอะเปื้อนบริเวณใต้ตานะคะ เขียนคิ้ววันนี้นะคะ ใช้ของยี่ห้อเธอค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลกลางๆนะคะ แล้วก็เริ่มวาดโค้งคิ้วด้านล่างก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะลงแบบฝุ่นนะคะ ถมคิ้วให้เต็มด้วยตัวนี้เลยนะคะ ยี่ห้อ Night Shop นะคะ เบอร์ 06 จะมี 2 สี สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีน้ำตาลเข้มอยู่ในตลับเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นของที่ถูกและดีมากๆเลยราคา 49 บาทแค่นั้นเองนะคะ แต้มสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เบาๆนะคะ มาเกลี่ยบริเวณหัวคิ้วก่อนนะคะ ให้ดูฟุ้งๆ แล้วก็มาเริ่มขั้นตอนการแต่งตากันเลยนะคะ เริ่มด้วยการทาเบสอายแชโดว์นะคะ ป้ายไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ เพื่อให้สีอายแชโดว์ชัดเจนแล้วก็ติดทนนานไม่ตกร่องตามพับรอยพับตานะคะ ต่อไปสีตานะคะ ใช้ palette นี้เลย palette for you two นะคะ ใช้สีแรกก็คือสีนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูอมน้ำตาลมีประกาย shimmer ด้วย ลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ ให้สีชัดที่สุดนะคะ แล้วก็ สีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ใช้ในการคัดเบ้าบริเวณหางตานะคะ แล้วก็สีต่อมาเป็นสีดำนะคะ ใช้สีดำแต้มบริเวณหางตานะคะ เพื่อสร้างมิติให้กับดวงตาให้ดูคมขึ้น แล้วก็เกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ ปัดลงมาแล้วก็เกลี่ยเป็นรูปตัว C อย่างนี้นะคะ ไปถึงตรงบริเวณกลางตา แล้วก็ใช้แปรงฟูๆ แปรงสะอาดที่ยังไม่ได้จุ่มสีนะคะ ใช้ในการเบลนทุกสิ่งให้ดูเข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะเขียน inliner eyeliner ด้วยตัวนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ Intuit ค่ะ ทาใต้ตาด้วยสี แรกนะคะ ก็คือสีชมพูตรงนี้นะคะ ตามด้วยสีดำนะคะ ทับบริเวณที่เราใช้ดินสอเขียนลงไปนะคะ จากนั้นมาที่ไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือตัวที่เพิ่มประกายให้กับดวงตานะคะ จะเป็น pigment ของ MAC นะคะ ซึ่งแอปซื้อแบบที่เขาแบ่งขายมานะคะ 2 สี ก็คือจะมีสีวานิลานะคะ แล้วก็สีแทน อุ๊ย ร่วง <laughs> สีวานิลานะคะ สีวานิลาจะเป็นสี ออกขาวๆมุกๆนะคะ แล้วก็สีแทน สีแทนตรงนี้นะคะจะเป็นสีชมพู ชมพูน้ำตาลประกายมุกๆนะคะ ออกทองๆด้วยนะคะ บอกไม่ถูก คือเม็ดสีของเขาแน่นมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าไซส์จริงของแม็กเขาราคาอยู่ที่กระปุกละประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้แบ่งซื้อมากระปุกเล็กๆเท่านี้ก็คือ1/4ช้อนชานะคะ เขาขาย 80 บาท ลอง search หาใน Google ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองแต้มดูว่าสีของเขาชัดแค่ไหนนะคะ ก็ตรงบริเวณเปลือกตาใช้สีแทนก่อนนะคะ ใช้นิ้วจิ้มได้เลยนะคะ
แล้วก็ตกบริเวณตรงนี้ตรงกลางๆตานะคะ ก็จะเพิ่มประกายวิ้งวิ้งให้กับดวงตาของเรานะคะ ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ
สำหรับงานกลางคืนนะ ถ้าตอนกลางวันอาจจะเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็สีวานิลานะคะ ขาวๆมุกๆอย่างนี้นะคะ ใช้แปรงจุ่มลงไป แล้วก็ทาบริเวณหัวตาเพื่อเพิ่มประกาย แล้วก็ทำให้ดวงตาเราสว่างยิ่งขึ้นนะคะ จิกบริเวณตรงนี้เลยนะคะ บริเวณหัวตา แล้วก็ลากมาจนถึงใต้ตาตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัดเกลี่ยๆขึ้นไปข้างบนด้วย
ทำให้ดวงตาดูสว่างสดใสมากขึ้นนะคะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะ จะใช้ของมีนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดขนตาปลอมนะคะ ซึ่งขนตาปลอมรุ่นนี้จะเป็นขนมิง 100% นะคะ แอปซื้อมาจะเป็นตัวนี้ ไม่รู้ว่าชื่อยี่ห้ออะไร คือมันจะมีอยู่ 3 คู่ราคา 590 บาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ เวลาติดนะคะ มันจะได้ลุคที่แบบดูฟุ้งๆ ฟูๆ ดูสวยงามเป็นธรรมชาติ คือขนมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆ ดูพริ้วๆนะคะ ไม่เหมือนกับเส้นพลาสติกที่เราใช้ทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้ก็ตกคู่ละ200เนาะ มันก็สมราคาอยู่ คือเราใช้ได้ประมาณ 20-30 ครั้งแล้ว แต่ว่าใครจะถนอมสายตาขนตาได้ดีกว่ากันนะคะ เวลาเราดึงออกจะต้องทนุถนอม แล้วก็ค่อยๆแกะพวกเศษกาวที่มันติดอยู่ตรงขนตาออก แล้วก็เก็บรักษาในกล่องอย่างดีนะคะ ก็จะใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ สำหรับกาวติดขนตาปลอมนะคะ ก็จะเลือกใช้ยี่ห้อดูโอนะคะ หลังจากนั้นก็ปัดมาสคาร่าขนตาบนและล่างนะคะ ด้วย Maybelline นะคะ รุ่นนี้เลย เมื่อตาเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการ contour กรอบหน้าให้ดูเรียวเล็กลงนะคะ ด้วย NYX นะคะ หรือว่า Next นะคะ หลังจากนั้นมาเพิ่มไฮไลท์ให้กับบริเวณใบหน้านะคะ ด้วย The Balm นะคะ จะเป็น highlight glitter เป็นเม็ดสีทองออกทองทองอย่างนี้นะคะ แต้มบริเวณที่ต้องการให้พุ่งนะคะ โดนแสงกระทบแล้วดูสวยงามนะคะ ก็จะมีบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณที่แสงจะตกกระทบนะคะ ก็คือโหนกแก้มของเรานะคะ จะดูระยิบระยับนะคะ แล้วก็คางค่ะ หน้าผากนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะมาที่งานแก้มของเรานะคะ จะเลือกของ Wet n Wild นะคะ เบอร์นี้เลยนะ สีชมพูหวานๆนะคะ ตรงขมับมาถึงตรงโหนกแก้ม แล้วก็เพิ่มประกายวิบวับนะคะด้วย Intuit นะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีประกายมุกๆนะคะ ทำให้แก้มดูใสๆ ดูวาวๆนะคะ ปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ เวลาโดนแสงมันก็จะเห็นเป็นเงาๆอย่างนี้นะคะ ทำให้ดูมีสุขภาพดีมากขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จุดไฮไลท์ของเราคือลิปสติกสีชมพูหวานๆนะคะ ที่แอปใช้วันนั้นจะเป็นยี่ห้อ MAC นะคะ สี Please Me นะคะ จะเป็นแบบ matte นะคะ เป็นสีที่ใช้แล้วจะชอบมีคนถามว่าใช้ของอะไรนะคะ มันเป็นสีที่หวานมากๆเลยใช่ไหม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะลุคที่ขอกันมาแต่งตามได้ไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ ถ้าสำหรับแต่งหน้าไปงานกลางวันก็สามารถปรับสีแก้มแล้วก็สีตาให้อ่อนลงนะคะ เพื่อให้เป็นสีที่สุภาพ แต่ว่าถ้างานกลางคืนจะต้องจัดเต็มนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาถ่ายภาพแล้วก็อยู่ในแสงตอนงานกลางคืนจะได้ดูหน้าไม่จืดจนเกินไปนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเพื่อนๆก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย